มาดูโครงการดีๆจาก MEA นะคะหรือว่าทางการไฟฟ้านครหลวงเขาห่วงใยพบปัญหาสายสื่อสารสายไฟฟ้าและพร้อมที่จะดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
จากปัญหาสายสื่อสารรกรุงรังและห้อยต่ำส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุและมีผลกระทบต่ออุปกรณ์ระบบจำหน่ายไฟฟ้ารวมถึงความปลอดภัยของประชาชนการไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA ร่วมมือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันจัดระเบียบสายสื่อสารรูปแบบใหม่อย่างต่อเนื่องในพื้นที่รับผิดชอบกรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการเพื่อภูมิทัศน์ที่สวยงามและสำคัญไปกว่านั้นคือสร้างความปลอดภัยแก่ประชาชนตามนโยบายของรัฐบาลเสาไฟฟ้าหนึ่งต้นประกอบด้วยชั้นบนคือสายไฟฟ้าแรงสูงถัดลงมาเป็นสายไฟแรงต่ำส่วนชั้นล่างสุดคือสายสื่อสารหลายครั้งที่เกิดเหตุการณ์ไฟดับเป็นบริเวณกว้างหนึ่งในนั้นมีสาเหตุจากอุบัติเหตุรถบรรทุกรถเครนเกี่ยวสายสื่อสารทำให้เสาไฟฟ้าล้มสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินและบางครั้งถึงขั้นเสียชีวิตขณะที่ผู้กระทำผิดต้องรับผิดชอบค่าเสียหายและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย MEA จึงขอย้ำเตือนผู้ขับขี่รถบรรทุกรถเครนให้ระมัดระวังรวมถึงสำรวจเส้นทางก่อนเดินทางไม่ควรบรรทุกสิ่งของสูงเกินมาตรฐานขณะเดียวกันผู้ประกอบการสายสื่อสารต้องติดตั้งสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้าในระดับความสูง5 เมตร 50 เซนติเมตรตามกฎเกณฑ์มาตรฐานที่สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.กำหนดและ MEA กำหนดเพื่อดูแลสายสื่อสารให้เรียบร้อยปลอดภัยทั้งนี้หากประชาชนพบเห็นสายสื่อสารห้อยระโยงระยางรกรุงรังไม่เป็นระเบียบแจ้งได้ที่กสทช.โทร 1200 หรือ Line ID @nbtc1200 หากพบเหตุผิดปกติฉุกเฉินหรืออันตรายเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าติดต่อแจ้งที่การไฟฟ้านครหลวงทุกที่ทำการเขตช่องทางโซเชียลมีเดีย MEA หรือ MEA Smart Life Application และ MEA Call Center 1130 ตลอด 24 ชั่วโมง
ก็เป็นความห่วงใยดีๆจากการไฟฟ้านครหลวงนะคะและทั้งหมดนี้คือช่วงเวลาของย่อโลกเศรษฐกิจค่ะช่วงนี้กลับไปพบกับทั้งสองท่านกันต่อนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณอังคณางนะครับในช่วงของย่อโลกเศรษฐกิจเดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันอีกช่วงหนึ่งนะครับกลับมาช่วงหน้าติดตามข่าวกีฬาพบกับคุณอิดปารินครับ